แผนนะให้กับประเทศเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะ ในแง่ของการลงทุนที่มันเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวเนี่ยการลงทุนระบบรางการลงทุนบริหารจัดการน้ำ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้ เศรษฐกิจไทยมีความยั่งยืนนะฮะแล้วก็ทำให้ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันยุทธศาสตร์บางยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับการลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจและสังคมซึ่งงบประมาณปีห้าแปดก็ให้น้ำหนักความสำคัญจริงๆ
ค่ะ
ปีห้าเจ็ด ห้าหกเนี่ยก็ให้ความสำคัญตรงนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีการเพิ่มรายได้จาก บริการก็ยุทธศาสตร์ตรงนี้ก็ลงทุนไปที่ในเรื่องซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเพื่อให้การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าดูงบประมาณที่ที่ตั้งขึ้นมาไว้เนี่ยมันตอบโจทย์กับแผนยุทธศาสตร์ที่พยายามจะผลักดันให้เกิดขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
นะ ครับ ตอบโจทย์ตอบโจทย์แต่ว่าเม็ดเงินมันน้อยไปนิดหนึ่งก็ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ภาพรวมก็คือว่าเนื่องจากว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยมันหมดไปกับงบประจำงบประจำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการลงทุนเลยนะเป็นการเป็นการดำเนินการตามปกติ
ค่ะ งบประจำ ค่ะ เป็นเงินเดือนเป็นดำเนินการค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ค่ะดังนั้นแล้วถ้าเกิดอาจารย์มองหลังจากนี้ถ้าคสช.จะพยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันได้ถึงเป้าที่ขั้นที่ร้อยละร้อยละสี่ร้อยละห้า
ครับ
ยาวในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
ครับ
จะต้องดำเนินการในวิธีไหนถึงจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นมาได้ในระดับนั้นนะคะ
คือถ้าถ้าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตในในระดับ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องมีนโยบายที่เป็นนโยบายที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ
ค่ะ
คือถ้าถ้าเป็นนโยบายตามปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตระดับนั้นได้
ค่ะ
แต่การโตระดับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วคือปีห้าแปดเนี่ยเป็นไปได้ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งในสมมุติฐานของการจัดทำงบประมาณปีห้าแปดก็มีการประเมินเช่นนั้นก็คือมองว่าเศรษฐกิจไทยจะโตได้ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ถูกไหมเฉลี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีห้าเจ็ดเนี่ยเราทำไม่ได้มันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีวิกฤตการณ์ทางการเมืองแล้วก็ครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งปีแรกมันยังติดลบอยู่ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หมายความว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเราต้องทำได้มากกว่าห้าเปอร์เซ็นต์
ต้องโตพรวดเลยนะอาจารย์อืม
ต้องทำได้มากกว่า
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราจะโตระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าเราต้องเอาพลังจาก ประชาคมอาเซียนเนี่ยให้มาเป็นประโยชน์กับเรา
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าเราต้องวางยุทธศาสตร์ดีๆ
ค่ะ
คือบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินแต่ใช้นโยบายที่ถูกต้องอย่างเช่นการเปิดเสรีการดำเนินการเรื่องเอ่อเขตเศรษฐกิจพิเศษไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้เงินมากแต่ว่าเหมือนกับว่าเราเราแก้กฎหมายแล้วก็เปิดโอกาสให้มีสิทธิประโยชน์สำหรับนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตได้ดีพอสมควรภายใต้วิกฤตการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะว่าภาคเอกชนเราแข็งแรงพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจต่างจังหวัดเนี่ยโดยเฉพาะเศรษฐกิจตามหัวเมือง ที่อยู่ตามแนวชายแดนเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันมีกำลังซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา เพราะเขากำลังจะโตมากเลยอย่างลาวเนี่ยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลก
ค่ะ
ลาวอินโดจีนพม่าอย่างเงี้ย คือเราต้องวางยุทธศาสตร์แบบนี้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราต้องการผลักประเทศให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วภายใน สิบ ปีหรือ สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยยุทธศาสตร์ใหญ่ต้องเปลี่ยน เช่น การลงทุนบางอย่าง ซึ่งเป็นการลงทุนพื้นฐานที่สำคัญ
ค่ะ
แม้เราไม่มีเงินวันนี้ต้องหาเงินมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปภาษี การจัดการเรื่องรัฐวิสาหกิจใหม่
ค่ะ
นะจัดการในเรื่องการบริหารทรัพย์สินของประเทศใหม่ หรือแม้กระทั่งการกู้เงินมา
ค่ะ
การลงทุนเรื่องทรัพยากรมนุษย์ อันนี้ก็สำคัญ ให้มีคุณภาพที่ดี เพราะการลงทุนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยถ้า